สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำสปาเท้าให้กับฟ้าใสนะครับ หรือว่าการแช่เท้าฟ้าใสด้วยดีเกลือฝรั่งนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าฟ้าใสก็ถือว่าสมบูรณ์ขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะครับ หางของเขานะครับขนหางขึ้นจนเต็ม การเดินดูคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงนะครับ ลักษณะก็ดูสดใสล่าเริงนะครับ มีชีวิตชีวา แต่ตอนนี้นะครับเจ้าฟ้าใสแม้ว่าจะดูอาการดีขึ้นเยอะมากนะครับ แต่บางครั้งนะครับเขาก็แสดงอาการเจ็บที่กีบของเขาอยู่นะ เพราะว่าอาการอักเสบยังไม่หายสนิทนะครับ แม้ว่าเราใช้ การรักษานะครับมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ การใช้ยาเป็นประจำนะครับ เป็นเวลานานอาจจะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมของฟ้าใสนะครับ เราจึงพยายามนะครับ แช่เท้าของฟ้าใสนะครับด้วยดีเกลือฝรั่งนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเจ้าฟ้าใสนะครับ เขาชอบเตะกระมังทิ้งนะครับทำให้แช่เท้าได้เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ จึงทำให้ผลการดูแลรักษาในส่วนนี้นะครับ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้นำอิฐนะครับ มาก่อเป็นอ่างสำหรับแช่เท้าให้กับเขานะครับ แล้วก็วางซองเหล็กครอบลงไปนะครับ เติมน้ำนะครับ แล้วก็เติมดีเกลือฝรั่งลงไป หลังจากนั้นนะครับก็สามารถจูงเจ้าฟ้าใสนะครับ ลงไปทำสปาเท้าได้เลยนะครับ วิธีการนี้นะครับ น่าจะสะดวกขึ้นนะครับ และน่าจะได้ผลดีกว่าแต่ก่อน เพราะว่าสามารถทำได้ทุกวันนะครับ และสามารถทำเช้าเย็นได้เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับวิธีการนี้จะทำให้เท้าของฟ้าใสนะครับ หายสนิทนะครับ กลับมาหายดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับฟ้าใสและลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ